แล้วจังจังหวะที่เกมได้เปรียบเยอะๆแล้วกังวลไหมเรื่องลูกดักแทงของเขาที่ที่มันมันมันเข้าเข้าคางได้ตลอดเนาะ
ใช่ครับกังวลครับ ใช่ครับเอาอันตรายมากครับยกมาตรงไหนไม่รู้ยกมาแบบเฉี่ยวไปทีแล้วก็โดนคางแตกไปทีครับ
อืม อืมอืมอืมตอนนี้ช่อฟ้าเป้าหมายเป็นไงบ้างครับ
ครับ ก็ โอเคครับหยุดไปนานหน่อยครับ
อืมอืม
ครับ
โอเคครับพูดอะไรกับแฟนมวยนิดนึงครับ
ก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อฟ้าครับแล้วก็นักมวยในค่ายทอแสงเทียนน้อยครับทำเต็มที่ทุกไฟท์ครับ
ครับผมยินดีด้วยครับผมโมเสสแล้วก็ยินดีกับน้ำพุกและทีมงานครับผม
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
สรุปว่าอาชีพได้เท่าไหร่
เดี๋ยวเรารอ
หกหมื่น
อ๋อหกหมื่นใช่ไหมจากจากจากใครบ้างครับ
ก็ไม่รู้เสียข้างบนห้าแล้วก็เสียตีก็หมื่นหนึ่งนะ
ใช่ครับ น้ำหนักช่อฟ้าต้องเท่าไหร่ครับ
สามสอง สามเอ็ดสามสองนี่แหละนะ
สาม สามเอ็ดกับสามสองเนาะ
ค่ะสามเอ็ดสามสองกำลังดี
ครับเวทีแห่งนี้ก็ถือว่าชัยชนะถวายให้กับลูกพี่ด้วย
ครับผม ครับผม
เพราะว่าลูกพี่เองก็พี่ตู่เกิดแจ้งเกิดแล้วก็ชกอยู่
<laughs> ที่ราชดำเนิน
เวทีที่ราชดำเนินเนาะตอนสมัยแกดังๆเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ยังมาให้หวยไหม
ไม่แล้วค่ะไปสบายแล้ว
<laughs> ครับผมครับขอบคุณครับ